ครับ โอเค โอเค <laughs> โอเคไหมครับ
เดี๋ยวชอบบอกลืมของบนรถมั่งอะไรมั่งเนี่ยผมก็อย่างเงี้ยบอกไม่มี
อ่า
ก็ผมรู้แล้ว
เยี่ยม ไม่มีนะ
โอเคโอเคไม่มีนะครับไปครับเจอกันใหม่ครับ
โอเค ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับผม ส่งออกลูกค้าทัวร์จีน ก็ เรียบร้อย เรียบร้อยดี บ่มีอิหยัง เรียบร้อยดี คำว่าบ่มีอิหยังนี่คือบ่มีปัญหาหยัง <laughs> เรียบร้อยดี เรียบร้อยดีเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ คุณมาผมดีใจคุณจากไปผมคิดถึงเนาะ สโลแกนบ้านนอกบ้านนอกเฮา ติดตามหน้าหมู่บ้านสมัยก่อน สนามบินสุวรรณภูมิครับ ตีห้าสี่สิบนาทีนะฮะ ตีห้าสี่สิบนาทีเป็นเช้าวัน พฤหัสบดีที่สี่ มกราคมหกหก เอ้ย มกราคมหกเจ็ดนะฮะ อ่า โอเคครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ